วันนี้มาทำเมนูกุ้งดองซีอิ๊วกินกันครับ กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ แม่กุ้งเด้งๆ น้ำจิ้มแซ่บๆ และน้ำลำไยอีกสักสามขวดนะ เริ่มตั้งกระทะเลยนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวครับ แล้วก็น้ำตาลทรายเติมลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ แล้วก็เกลืออีกเล็กน้อยนะครับ เริ่มเปิดไฟเบาๆเลยครับ แล้วก็คนให้ทุกๆอย่างเนี่ยละลายให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ เริ่มละลายได้สักพักหนึ่งเชฟก็จะใส่รากผักชีครับ กระเทียม แล้วก็ตามด้วยขิงทุบนะครับ ลงไปให้หมดเลยครับ คนให้เข้ากันอีกสักทีนึงครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ รอให้เย็นตัวพักไว้ก่อนเลยครับ นำกุ้งที่แกะหัวแกะหางออกแล้วเนี่ยนะครับ มาใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เกลือไปเกาะที่ตัวกุ้งให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งมันครับ ขยำกันเช่นเดิมเลยครับ พักไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็นำไปล้างน้ำออกเลยนะครับ ล้างน้ำสักสองเที่ยวนะครับ จะทำให้กุ้งของเราใสสะอาดขึ้นมาแล้ว เริ่มนำกุ้งลงไปเรียงในกล่องเลยนะครับ แล้วก็ราดน้ำซอสที่เราทำไว้ตอนแรกเนี่ยครับ ลงไปให้ท่วมกุ้งให้หมดเลยนะครับ ใส่พริกจินดาแดงซอยลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมซอยครับ โรยงาขาวตามต่อไปเลยครับ ปิดฝาเลยครับ แล้วนำไปแช่ไว้ใต้ช่องฟิตหนึ่งคืนครับ เปิดออกมากุ้งดองซีอิ๊วของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กุ้งจะมีความเด้งความหอมขึ้นเลยนะครับ เมื่อนำมาจิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆเนี่ยนะครับ โอ้โห เป็นเมนูเลิศรสทีเดียวแหละ